สวัสดีค่ะ ย่าใหญ่ได้ไปอ่านเรื่อง Bill Gates Advice for Young People Who Want to be Rich มานะคะ มี ข้อแนะนำ 10 ข้อนะนำมาฝากกันวันนี้ค่ะ Number one, don't compare yourself with anyone in the world. If you do so, you are insulting yourself. ข้อแรกก็บอกเลยว่าอย่าเปรียบเทียบตัวเองเนี่ยกับใครๆในโลกนี้นะคะ ถ้าคุณทำเช่นนั้นเนี่ยมันจะเหมือนคุณดูถูกตัวคุณเองนะคะ แต่ละคนนั้นมีความสามารถแตกต่างกันไปนะคะ อย่าดูถูกตัวเองค่ะ Number two, to win big, you sometimes have to take big risks. ข้อที่2นะคะ ถ้าเกิดคุณได้ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เนี่ย คุณบางครั้งก็ต้อง เจอกับความเสี่ยงที่สูง เป็นในทำนองเดียวกัน Number three, your exposure from a young age to the realities of the world is a super big thing. ข้อที่3ก็บอกว่าถ้าเกิดคุณได้เรียนรู้ความเป็นจริงของโลกเนี่ยตั้งแต่ยังเยาว์วัยอยู่เนี่ยนะ ก็จะเป็นเรื่องที่ super big นะคะยิ่งใหญ่มาก เพราะคุณจะได้รู้ว่าในโลกนี้เนี่ยไม่มีใครช่วยใครได้นอกจากตัว ต้องช่วยตัวเองค่ะ Number four, you need a coach. สำหรับข้อที่4เนี่ย คุณจำเป็นต้องมีโค้ชนะคะ ถ้าคุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จในด้านใดเนี่ย ก็ควรจะต้องได้เรียนรู้กับผู้ที่ประสบความสำเร็จในด้านนั้นๆนะคะ Number five, if you show people the problems and you show people the solutions, they will be moved to act. สำหรับข้อ 5 นะคะ ถ้าเกิดคุณรู้ ปัญหา แล้วก็รู้ข้อแก้ไขด้วย มันก็จะทำให้คนเขาเอาไปทำต่อได้ ใช่ไหมคะ แต่ถ้ารู้ปัญหาอย่างเดียวไม่ได้สร้างไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์นะคะ Number six, success is a lousy teacher. It can seduce you into thinking you can't lose. ข้อ 6 บอกว่าความสำเร็จเนี่ยเหมือนเป็นครูที่ไม่ค่อยดีอะนะคะ เพราะว่าไอ้ ความสำเร็จเนี่ยมันจะไป ทำให้คุณเนี่ย คิดแต่ว่าคุณเนี่ย แพ้ไม่ได้คุณเสียไม่ได้นะคะ ความสำเร็จมันจะทำให้คุณต้องสู้สู้สู้ไปเรื่อยๆ Number seven, I spend a lot of time reading. ข้อที่ 7 นะคะ Bill Gates เขาใช้เวลาส่วนใหญ่เลย กับการอ่านนะคะ เพื่อที่จะได้ learning นะคะ Number 8. We start life with many big dreams, things we want to accomplish, create, build, and experience. But if you ask anyone past the age of 40, what happened to all the dreams they had? They will most likely answer, life. ข้อที่ 8 ก็บอกว่าเราเนี่ยเริ่มเกิดมาเป็นชีวิตมาเนี่ยเราก็จะมีความฝันเนี่ยที่ยิ่งใหญ่หลายๆอย่างนะคะ คือความฝันนี้ก็คือสิ่งซึ่งเราต้องการที่จะให้มันประสบความสำเร็จ แล้วก็มีความคิดริเริ่มนะคะที่จะก่อสร้างที่จะมีประสบการณ์เหล่านั้น แต่ถ้าคุณไปถามคำถามนี้กับคนที่อายุมากกว่า 40 เนี่ยว่ามีอะไรนะคะที่จะให้มันเป็นความฝันของคุณเนี่ยนะคะที่เขามีเนี่ยคุณจะฝันเรื่องอะไร คนเหล่านั้นเนี่ยก็มักจะให้คำตอบว่าฝันเรื่องชีวิตนะคะ คือกลับไปคิดถึงตัวเอง Number 9. Our success has really been based on partnerships from the very beginning. สำหรับข้อที่ 9 นี้ Bill Gates ก็ยังคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาคือความสำเร็จของเราเนี่ยแท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันมีรากฐานมาจากอะไรอะหุ้นส่วนนะตั้งแต่เริ่มแรกทีเดียวนะเพราะฉะนั้นเราควรต้องมีเพื่อนหรือมีหุ้นส่วนในชีวิตนะคะเพื่อว่าที่เขาพูดว่าหัวเดียวสองหัวดีกว่าหัวเดียวนะคะจะได้ช่วยกันได้นะคะแล้วทำให้ประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น Number 10. Your most unhappy customers are your greatest source of learning. ข้อ 10 ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายนะคะเขาพูดถึงลูกค้าว่าความไม่มีความสุขนะความไม่มีความสุขของลูกค้าเนี่ยแหละก็เป็นแหล่งการเรียนรู้ที่สำคัญที่สุดนะคะเพราะว่าเราสามารถที่จะเอาไอ้ปัญหาหรือ unhappy case เนี่ยไปทำเป็นเคสเพื่อการแก้ไขนะคะมันก็จะเป็นการเรียนรู้ที่ดีที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีใครมานั่งบ่นหนูๆนะคะนั่นแหละการบ่นเนี่ยเป็นจุดที่เราควรต้องแก้ไขนะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปเบื่อคำบ่นของคุณพ่อคุณแม่นะ <laughs> ย่าใหญ่ก็เลยขอสรุป ข้อแนะนำของ Bill Gates ว่า ทุกคนเนี่ยต่างก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะคะ ทุกคนต่างมีความสามารถในการที่จะทำอะไรได้หลายๆอย่าง แต่อย่างไรก็ดีนะคะ ก็ต้องให้มองไปรอบๆตัวเราว่ามันยังมีคนอื่นๆนะคะ ที่จะสามารถมาช่วยให้เราประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วหรือเพิ่มมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวหรือว่าเป็นโค้ชอย่างที่ คุณ Bill Gates แนะนำนะคะ และสิ่งสำคัญที่สุด อย่าลืมที่จะหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ เพื่อให้มีความรู้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกที่มันไปอย่างรวดเร็วมากนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อแนะนำที่เอามาฝากกันสำหรับวันนี้ค่ะ สวัสดีนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ